ปกติจะมีแค่สาวที่เนยชอบแล้วก็นิดหน่อยเท่านั้นที่จะมีโอกาสคนอื่นนะไม่มีสิทธิ์
อืม รีบกินเข้าไปดิเธอจะรอให้มันละลายกลายเป็นน้ำหรอแล้วค่อยดูดเอาอะฮะ
ก็จะกินอยู่นี่ไง
เป็นไงรสชาติดีปะ
อืม
อร่อย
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 ชอบมากอ่ะ
ดี ชอบก็ดี วันหลังเนี่ย จะได้พามาใหม่
นี่นี่ถ้าไม่อิ่มนะต่อแถวซื้อเพิ่มได้เลยวันนี้ลูกพี่เนยใจดีครับ
นายจะต่อเองนะสิแหมทำพูด
โอ้โห รู้ดีนะเราอะจะไปรออะไรไปดิ ลุงครับพออีกหนึ่งถ้วยขอข้าวเหนียวเยอะ
ลุงเอาเหมือนเดิมใส่เครื่องทุกอย่างอีกถ้วย เอาถ้วยใหญ่
นี่มันถ้วยที่สามของเธอนะยังไม่พออีกเหรอ
มาตั้งไกลมีคนเลี้ยงก็ต้องเอาให้คุ้มหน่อยดิ
จู่เอ้ย
สรุป น้องที่วัด พี่วิน รู้หมดเลยเหรอ อ้าว
เราเลือด
เนียนว่ะนี่น้ำแดงอย่างหวานเลย
จริงพี่
มันรู้ได้ไงว่าพี่จะกลับมา
คืออะไรวะ นมเหรอ
ใจเชื่อใจ
อ๋อ
ทำไปเพื่อ
เอาก็พิสูจน์ไง เอ้ย ไม่มีอะไรหรอกทำอย่างนั้นอะสนุกสนุกจ้ะ
ใช่พี่ใช่
เอ้า
ติวเตอร์ มานี่
ไปไหน อ๋อ พร้อมติวแล้วใช่ไหม จะติวไหนอ่ะ
มาซ้อนเรา จะไปไหนเดี๋ยวเราพาไปเองอ่ะไม่ต้องถามเยอะหรอก
เฮ้ย งั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะเพื่อน เจอกัน บ๊ายบาย เจอกันเพื่อน
เร็วๆดิ ทำไมต้องให้พูดบ่อยๆวะ
ไปไหนเนี่ย ทิ้งกันแบบนี้เลยเหรอ?